เอาอะไรอีก มันมีเครื่องตีไข่เหรอ ทำขนม
กำลังจะเอา
ทำอะไร หืม
ก็เวลาอันนั้นหนูชอบเอาไปใช้เวลาทำวุ้น หนูว่าจะเอาไปทำวุ้นขาย
เขาทำกาแฟ
ทำอะไรก็ได้
ตีไข่ ตีหัวคนได้ไหม
ไม่ใช่
ตีหัวคนก็ได้
เอาสีนี้หนูชอบ แล้วก็หาแม่พิมพ์ไปทำวุ้น
โอ้ย นั่น
นู่นนั่นไงดอกกุหลาบ
หือ
เอาดอกกุหลาบ
เอาอย่างนี้เอาแบบถ้วยเนี่ย เอาแบบถ้วยนะ
ไม่ก็ลองเอาไปทำดูก่อน
ลองของเธอเดี๋ยวก็ทิ้งเอาแบบนี้ไปทดสอบก่อน
ไม่ อะไรเอาแป้นพิมพ์ไปสิ
นี่ไหม
ได้แต่อันนี้เขาเอาไว้ทำไอติม
ก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่หรอก็เทใส่ได้
ไปก็ได้ เอาไป
เอาไหมเอาอะไร
เอาไปดิ เอาไปดิ
รอยเท้าใครจะกิน
เอาแค่ลายเดียวไปก่อน ไปหา
อะไรไปหาอย่างอื่นอะไรอีก ฮะ ไปหาอะไรอย่าลากอย่าลากอย่าลาก อย่าลาก เดินดี
ไปด้วยกัน
ๆแม่จะหาของ
ก็อยากให้แม่ไปด้วยก่อน หาสร้อยคอ
นู่นเทปอะ
นี่เดี๋ยวขอสร้อยคอก่อน
อืมล่วง ไปเอารถมาใส่ไปบูไป
งานร่วง
ไปเอารถมาใส่ไป
เดี๋ยวหาสร้อย เดียว
นี่ไงยางลบเต็มเลยโอ้ โอ้ ยางลบทั้งนั้นเลย
ได้แล้ว
ผู้ ยางลบ
โอ้ย
เยอะไปหมดเลยยางลบ มันไม่มันมันน่าจะเก็บมากกว่าน่าใช้
ฝากถือก่อน
ไปเอารถมาใส่
นี่ไงเอาไปว่ายน้ำ หนูไม่ได้เตรียมแว่นมา เอาไปสักอัน
พอพอพอ ซื้อทุกครั้ง
ขอแว่นเดียว
ซื้อทุกครั้ง
แว่นเดียวหนูไม่ได้เอาแว่นมา
ยกไหวไหม โอ้ยพระเจ้าเลย นี่พอได้ โอ้ย กี่กิโล อืม อะไรอีก
อยากรู้ว่าช่วงนี้เทศกาลอะไรอะ มีแต่เอลซ่าเต็มไปหมด
โอ้ยมือเย็น
นะ
มือเย็น
ดูดิเอลซ่าเต็มไป
เอาก็มันเป็นของเอลซ่ามันก็ต้องเอลซ่าเนาะ
ฉันอยากรู้ทำไมเขาซื้อแต่ของเอลซ่าเอลซ่า
ก็เด็กชอบนะ ขนาดขนมยังเป็นเอลซ่าเลย
เฮ้ย จริงๆของพวกนี้เขาต้องแยกโบ
ไม่เขาเป็นคอลเลกชันของเอซ่าหมดเลย
เอซ่ามันอยู่นี่
เป็นเอลซ่า อันนี้ก็เป็นมิกกี้เมาส์หมดเลยอย่างเงี้ย เอลซ่า ยายบอกให้ซื้ออะไร ยายบอกให้ซื้ออันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้เหรอ อันนั้นที่ล้างรถอ่ะมัน หักง่ายมากเลยอันเนี้ย น่าจะโอเคกว่า
เอาไปดีใจหักแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะ
อย่างเงี้ย หักแล้ว
คือมันก็หา
อันนี้น่าจะแบบยืดแข็งแรงดีกว่า มันซื้อไปแล้วเนาะทำไงอ่ะ อันนี้อะไรไม้ถูพื้นเหรอ อะไรอะไร What happened? ต้องไม่ต้องค่ะ อันนี้ไปใส่ขอบประตูใช่ไหม
รู้ไหมกี่บาท
รู้แล้วมอง แม่จะไปทำขอบประตูใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหม
แม่พาดูก่อน
อันนี้คือขอบประตู อันนี้คือคิ้วที่แปะข้างล่าง ไม่ให้ยุงเข้า เออนะ นะ
มันมีอันนึงอ่ะที่มันเป็นโฟมเอาไว้จับ จับ เนี่ยเนี่ยโฟมแบบเนี้ย
เนี่ย
เอาไว้ใส่ตรงนั้น
ติดมุ้งลวดเราก็น่าจะได้เนาะอันนี้เนาะ
เอาอันนี้สิ
ไหลมันหนาหนาเกิน
อ่านเอาพื้นก็มีใส่
เอาพึ่งอะไรเนาะ
อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงพื้นประตูแล้วก็เอาโฟมมันยัดใส่เข้าไปเวลาเปิดปิดขยะมันก็จะออกออกมาแบบนี้ ก็จะทำง่าย
อันนี้จะไว้ ไม่ให้มุ้งลวดมันดังนะ ไว้แปะขอบนะ นะ ไม่ให้มุ้งลวดมันดำ ดัง ไม่ใช่ดำ นู่นไงเยอะแยะเลยอันเล็กก็มี
มันนี่มันนี่ก่อนอย่าเพิ่ง
เอออย่าเกาะมันหนาว
อย่าเพิ่ง
อย่าเกาะมันหนาว
แป๊บเดียวมันนี่ก่อน
เดี๋ยวดิ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ดูก่อนว่าเขาไว้ทำอะไร
ขอแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว
ดูดิ เบาอะไรล่ะยกยังไม่มีแรงยก
ไม่ไหวแล้ว
นายกอันนั้นดิ ไหวไหมล่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
โอเคดิ
มันเก็บไม่ไหว